สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยว อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ ก็เป็นอุทยานแห่งชาติในเขตป่าสงวน ป่าดอยนางนอน ตั้งอยู่ที่ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็มาถึงแล้วก็จะมีรถนะครับรถขนส่งนักท่องเที่ยวเข้าไปยังจุดที่เข้าไปถ้ำนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ในการขึ้นรถอยู่ที่ว่าใครจะหยอดช่วยอุดหนุนช่วยบริจาคให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ลงมาแล้วก็จะมีน้ำตกเล็กๆ ตรงนี้ อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี่มีชื่อเสียงขึ้นมาจากเหตุการณ์ 13 หมูป่านะครับ ที่ก็ทราบกันดีว่าโด่งดังมาทั่วโลกเลยเหตุการณ์นี้ ที่มีเด็กนักเรียนทีมฟุตบอลหมูป่า 12 คน แล้วก็มีโค้ช1คน ก็รวมเป็น 13 คน ไปติดอยู่ในถ้ำตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 10 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2561 ซึ่งก็มีการใช้งบประมาณใช้บุคลากรใช้ทรัพยากร ทั้งหมดเท่าที่จัดหาได้ทั้งของไทยและจากความช่วยเหลือของต่างชาตินะครับ และมหัศจรรย์มากสามารถช่วยเหลือคนติดถ้ำทั้ง 13 คนนั้นรอดออกมาได้ โดยก็มีการสูญเสียเจ้าหน้าที่ของไทยคนหนึ่งก็คือจ่าแซมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่นะครับเมื่อกี้ พอมาถึงแถวหน้าถ้ำก็จะมีรวบรวมภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในคราวนั้นนะที่ติดถ้ำถ้ำก็จะเป็นถ้ำที่เกิดจากการกัดเซาะนะครับ เป็นถ้ำใหญ่มากเลย ถ้ำหิน ท่อต่างๆที่เขาส่งสายอากาศต่างๆ หรือท่อช่วยในการนำไปจุดที่ 13 หมูป่าติดก็ยังมีอยู่นะครับ เขาจัดแสดงไว้อยู่ แล้วก็มีคำอธิบายต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ การมาเที่ยวตรงนี้ผมขอเตือนอย่างหนึ่งนะใครที่มีสุขภาพไม่ดี ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับเจ็บป่วยหรือเป็นลมง่าย เป็นโรคหัวใจพวกนี้ก็ ต้องระมัดระวังในการเดินเข้าไปหน่อยนะ เพราะผมอะเกือบเป็นลมมาแล้วตอนขาออกมา มันจะมีความชื้น อยู่ข้างในนะครับจะมีความชื้นและก็ เหมือนว่าออกซิเจนจะน้อยนะผม เดินขากลับออกมาผมเป็นใจวิววิวเลยอะ มือไม้สั่นเลย และการปีนขึ้นไปจุดนั้นจุดนี้ก็ค่อนข้างจะใช้แรงพอสมควรนะครับ เนี่ยแบบขึ้นไปจุดนี้ก็
ขาอ่อนแล้ว
จะชันมาก ที่เหยียบก็ ไม่ใช่ที่เหยียบเป็นบันไดขั้นเป็นขั้นนะครับเป็น มีรอย ให้เหยียบเป็นบันได ที่ไม่ใช่บันไดที่สะดวกสบายเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นขึ้นไปดู นะครับก็มืดทีเดียวถ่ายก็ไม่ค่อยติดอะไรเท่าไหร่ครับมืด คือเขาจะมีทำไฟนำทางให้ ข้างทางนะครับ ถามคนในพื้นที่เขาบอกแต่ก่อนตรงนี้ก็ไม่มีใครมาเที่ยวมาอะไรนะครับก็เป็นธรรมดาเป็นถ้ำธรรมดา ไม่ได้มีการจัดการเรื่องความปลอดภัยเรื่อง ความสะดวกอะไร ก็โด่งดังมาจากเหตุการณ์13หมูป่าติดถ้ำครับก็เลย เป็นการนำเสนอย้อนรอยประวัติศาสตร์ ย้อนรอยประวัติศาสตร์การช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยในครั้งนั้น โด่งดังไปทั่วโลกเลยฝรั่งก็มาเที่ยวนะครับก็มาดู ครับผมก็ทำภาพเร็วๆเลยเพราะว่าเดินนานมากตรงนี้ ใครมาเที่ยวแม่สายนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลตัวอำเภอเลยนะ อยู่ใกล้ๆเองครับไม่กี่กิโลเองก็มาดูได้ตรงนี้มาดูภาพประวัติศาสตร์สถานที่ประวัติศาสตร์ของไทย นี่ครับถ่าย ใช้กล้องโกโปรถ่ายไม่มีไฟนำนะไม่มีไฟแฟลชไฟ ส่องสว่างให้นี่ก็จะมืดๆประมาณนี้แหละ มืดมองไม่เห็นเลย มองด้วยสายตาก็จะเห็นตามไฟนะครับ ที่เขาทำให้ทางเดินให้ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นท่อนะครับท่อที่เขายังค้างไว้อยู่ เขาจะไม่ให้เราไปถึงจุด ของเด็กที่เคยติดนะจุดสุดท้ายเลยนะมันจะอยู่ลึกก็อาจจะเป็นมีความอันตรายเกินไป เราจะเดินได้ไปถึงจุดจุดหนึ่งครับเขาจะ แล้วเขาจะทำแผนที่ทำอะไรไว้ให้ทำแผนผังอธิบายไว้ให้ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบผจญภัยเล็กๆน้อยๆได้ครับ เดินพอได้การผจญภัยอยู่ แต่ถ้าสุขภาพไม่ดีก็ควรจะเช็คตัวเองก่อนไม่มั่นใจก็ไม่ต้องลงไปไกลครับลงไปพอให้เห็นพอให้ได้สัมผัสให้รู้ก็พอนะ เดี๋ยวเป็นลมแบบผม ใจหายแวบเลยครับตอนเหมือนจะเป็นลม มือไม้แบบเหงื่อแตกเลยอะครับก็มืดทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเกษตรนะครับยังคิดไอเดียทำไม่ออกก็ลงคลิปที่ได้ไปท่องเที่ยวมาแบ่งปันดูก่อนไปก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามมาจากเรื่องการเกษตรก็รอหน่อยนะผมจะทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับก็ตามมันไปครับตามให้แฟนเดินนำหน้าผมเดินตามหลัง ก็เป็นจุดที่เป็นจุดสุดท้ายแล้วตรงนี้ที่เขาไม่ให้ไปต่อแล้ว ก็จะมีอธิบายว่ามีการช่วยเหลือกันตรงนี้ทำอะไรบ้างนะครับเป็นโถงที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเชือกที่เขานำทางไปสุดท้ายเขายังไม่ออกนะครับเนี่ยเขาจะบอกว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน แต่เราไม่สามารถไปถึงจุดของเด็กติดถ้ำได้นะครับ เสร็จแล้วก็ออกมานั่งรถออกมาเหมือนเดิม วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้พบกันคลิปหน้า วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ